มันไปถึงขั้นนั้นแล้ว มีนี่นะเวลารถกำลังจะออกอะ final call บนสนามบินนี่คือประกาศครั้งสุดท้าย <laughs> ก็ชอบเลย
เฮ้ยแล้วไอ้ห่วงนี่เขา น้องไปเที่ยวเลยมันเป็นห่วง
เขาเรียกว่าห่วงทางสะดวกข้างในมันจะใส่ลูกตาลูกตาเนี่ยมันจะลิงก์กันระหว่างสองสถานีพอรถจะผ่านเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณหากันก่อนถ้าส่งสัญญาณถูกต้องตามหลักมันก็จะปล่อยลูกตาออกมา แล้วเราลูกตาเนี่ยมอบให้ผกรรู้ว่าเฮ้ยรถเนี่ย เคลียร์ทางให้เรียบร้อยแล้วปลอดภัยไปได้
อ๋อจะได้ไอ้นี่ไม่ชนกัน
ใช่ใช่
ไม่ทันกัน
แล้วมันเคลียร์ทีละสถานีอย่างพี่ถามเมื่อกี้ทำรางกันมาไม่ชนกันเหรอเนี่ยมันไม่ชนเพราะไอ้เนี่ยแหละ
อ๋อ
เพราะถ้าสมมุติว่า ขบวนเมื่อกี้ยังไม่ออกไม่ถึงสถานีไม่เรียบร้อยเนี่ยมันจะเอาลูกตาเนี่ยใส่เครื่องคืนไม่ได้ มันก็จะขอทางกันใหม่ไม่ได้
อืม อืมต้องรอปล่อยออกทีนี้ออกก่อน
ใช่ใช่
เออ
พอรอต่อยนู้นไปปุ๊บก็คืนทางคืนทางก็ขอลูกตากันใหม่ได้ค่อยๆกับวันนี้นะมันเลยต้อง คืนต้องคืนต้องรับต้องคืนแล้วต้องทุกขบวนใช่
ทุกสถานี
แต่นี่คือระบบเก่า พอ ระบบใหม่ที่เป็นคอมพิวเตอร์มันก็จะเอาขั้นตอนนี้ไปฝังในโปรแกรมคอม มันก็จะไม่ต้อง มารับมาโยนอะไรแบบนี้ละ
แต่ก็ต้องอยู่ที่เจ้าหน้าที่โต๊ะคอม
ถูก
คอยสั่งการ
ใช่
แต่ละสถานี
ใช่ แต่มันจะ ทันสมัยไปขั้นก็คือว่ามันลิงก์เข้าหาศูนย์กลางคือไม่จำเป็นต้องสถานีดูมันสามารถดูในภาพรวมที่เป็นศูนย์ควบคุมได้ แต่มันก็จะสลับโหมดได้ว่าเฮ้ยบางจังหวะเนี่ย ถ้าสถานีใหญ่อะสถานีเล็กมันไม่มีปัญหาไงเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรแต่อย่างสถานีเนี่ยคนขึ้นลงเยอะเขาจะให้สถานีควบคุมเพราะมันมองไม่เห็นหน้างานเห็นหน้างานไม่ชัด
อืม อ่า
แต่ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกโหมดไหน เพราะถ้าเวลาส่วนควบคุมเขาควบคุมอ่ะมันจะ smooth กว่าเพราะมันเห็นภาพรวมทั้งหมดแต่เขาจะไม่เห็นรายละเอียดในสถานี
อ่าอ่า
ก็แล้วแต่ว่าเฮ้ยอย่างหนองประดุกเนี่ย ก็จะเน้นให้สถานี ท้องที่ควบคุม เพราะว่างานเยอะ อย่างมันโป่งนครปฐมคนขึ้นลงเยอะอย่างเงี้ย เขาให้สถานีควบคุมเอง แต่อย่างพวกนครชุม บางตาลโค้งมะเดื่ออย่างเงี้ยเล็กๆ
เล็ก
เขาก็จะให้ศูนย์เซตมาเลย เพราะรถมันจอดน้อย
ไม่ได้นั่งรถไฟมา ตก20 กว่าปี
<laughs>
ตั้งแต่มีรถ
นั่นเลย
เคย จำได้เคยนั่งเที่ยวครั้งสุดท้ายเลยจำได้